สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับผม มาแล้วมาแล้ว ไล่ๆกันมาแล้ว <coughs> ไม่ไกลนะครับระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ขึ้นถนนดำได้ก็เหยียบเลยครับ ไล่กันมาแล้ว โอ้ผมเปลี่ยนกระทะ ขอบยี่สิบมา ขับผิดตีนมากเลยนะมันยังไงไม่รู้ ไม่ใช่ไม่มันมันไม่ธรรมชาติครับ แต่ทรงมันได้นะแต่ว่า เวลาขับแล้วมันไม่ธรรมชาติของมัน วันนี้มีคนมาเยี่ยมมาเยือนนะ แตกหมด ถ่ายกู ไม่ทันได้ไปเชื่อมเลย เนี่ยมันออกตัวไวแล้วเวลารถมันกระพือปุ๊บปุ๊บมันไม่อันนี้ อีหยัง มึงหลอนอีหยังของมึงมาเดี๋ยวนี้ มา สองสี่ครับสองสี่อย่างเก้าอันนี้ อูสอบริสุทธิ์ เสียเตานะเสียเตา ได้มีโอกาสมาวิ่งรถ ร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ งานเที่ยวนะแต่ว่าใส่มาห้าตักครับ เอส เค สองร้อย อ่าหอนดีจริงๆเลยเว้ย ทำแล้วครับ เก้าแสนแปด โอ้ ราคานี่ เกือบล้านเลยนะ โอ้ฝาท้ายดังแน่นอยู่นะ นะม่วงมา วันนี้วิ่งสามคันครับเดี๋ยว แล้วช่วง สักบ่ายสองบ่ายสามหน่อยก็มาอีกคันหนึ่ง เช็คปั๊มครับเช็คหัวฉีด รถ พี่แหล่นะ ส่วนรถพี่ไก่ก็อยู่อู่ช่างปักครับผมยังไม่เสร็จ ก็เลยวิ่งกันไปก่อนครับสามคัน ถ้าห้าคันนี้ก็น่าจะพอดีนะ ไม่ได้รอนานเท่าไหร่ แมคโครไม่ได้รอนานเท่าไหร่รถไถก็ไม่ได้รอนานเท่าไหร่ครับน่าจะวนกันพอดี คนนี้เอาบนหิวข้าว
เฮ้ยเอาเข้า เอาเอาด้วยไป นั่นจำตากินไป จำตากินเลย
เอาร้านค้าคือไก่อยู่ คือไก่ร้านค้าอยู่ ร้านเขาคือยังไก่อยู่
ตายแท้
ห่วย ไปแล้ว
ไปไหนอะ
บอ กูไปน้ำเขาคนหนึ่งนี่ไปเอารถมาเร็วๆ
รถอยู่ไส ฮะ
ฮะ
รถรถผู้ใด
มีมีอะไร
คือบ่เอามาซั่น
เออ
ไม่มีใจเลย
เที่ยวสองร้อยนี่
เอามาเลยมื้อ
ใส่หาตักนี่ ใส่มาหาตักเด้ปกติเขาแลนซี่ตักกันหนึ่งเด้
อย่าบอกว่าใส่ยักษ์ตาก
ฮะ
อย่าบอกเขาดิว่าใส่ยักษ์ตากเนี่ย
เอ้าบ่รู้อ่ะ
มาดูก่อน
เมืองกองดินที่ละคุณน่ะ เอางานหกล้อเอา
สิบล้อติ
อืม
โอ้ยถอดแน่หมวกอะ
งานเถียวบ่มักแลนมักแลนงานเหมา
เออเดี๋ยวจะเมาไปท่านเดียวแต่นะ งานหนึ่งบนหนึ่งนี่แหละที่เพิ่นมาติดต่อไป
สิบห้าตักเด้อ
อืม แล้วที่เมาไปให้แล่นขั้นเดียวเลยเด้อ
บ่
เออ ครับ บริเวณถมก็
โอ้มันนี่กินหมูเลยนี่ว่า
ระดับนู้นเลยนะครับ
หมูเสเขาจะทุ่ม
อันนี้ก็ระดับนี้
ผมมีเด้ต้องบอกอยู่
ถมถมแล้วก็ ถมระดับนั่นแหละ อ่า ดินนี้
โอ้ยมันต้องถอยแง่มาอีกเด้
ดินจะนู่นอยู่กลางนี่ ให้มันเป็นปีกให้น้ำไหลลงไปทางพุ่น แล้วก็ให้มันไหลมาทางพี่ ปั๊บเป็นบ้าน
เฮ้ยจ้างมาละ
จะนับ
ฮะจ้างมา
ยังอยากเห็นเนาะ
อืมแล้วตอนนี้ดินยังบ่นั่นมันยังบ่รู้หรอก
มันจับระบัดจับบ่ทันเลย
อืม
มันมัน
มันต้องเอาเลยล่ะระดับรถไถยืน
มันอ่านยากมันบ่มีระดับอะ ไปตอกเป็กดิ
โอ้ยตอกเป็กก็คือเก่าหั่นล่ะ
คือจะถม ถมตัวนี้ไปก็คือโอเคเลย
ง่ายเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันต้องดินมันต้องออกมา
แต่ว่าตอนเนี้ย
พี่ออกฮอดกลางพี่
ตอนเนี้ยเพิ่นอยากทราบว่าดินที่ว่าเททั้งหมดเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ออกไปพุ่นอ่ะออกไปหมดเลยเด้ ความสูงไอ้ซ้ำกันเลยแหละแต่ว่าให้ห่างให้ต่ำกว่าไอ้ทั้งนี้เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลไปทางนี้ ให้น้ำมันไหลไปปีกนี่ให้มัน
เนี่ยบ้านนี้บ้านนี้ต่ำกว่าบ้านนี้
เออ ทั้งพุ่นกะ
เขาก็เอาเสมอนั่นแหละ
ทั้งพุ่นให้มันต่ำไปพุ่น
ปรับลงให้มันไหลออกจั่งซี้ นั่นแหละเสมอนั่นแหละ
อืมเพิ่นจะเบิ่งดินโซนนี้ก่อนว่ามันมันออกไปจักร้อย
มันมันจั่งใดมันก็ได้ยุบอีกอยู่แล้วแหละ
ถ้าดินมัน ถ้าดินโซนที่ว่าถมข้างนอกเนี่ยมันอยู่รีเดียวเล่าเก้าสิบร้อยหนึ่ง อาจจะ ได้ถม
บ่เลิกหรอกมั้ง
บ่เลิกดอก ประมาณเมตรห้าสิบ เดี๋ยวถ้าถมมิลีก็ เดี๋ยวบักเนตมา บิดไส้นี่จะ หาเที่ยวก็เต็มหรอก
สต็อปก่อนก็ได้
หืมถ้าตอบเป็นหยังให้เขารู้ไปรถ ให้บักให้บักเนตกับบัก เอฟมาคนละหาเที่ยวนี่เต็มอังลัง
สร้างว่า
หืม
ปาดกล้องเลยบ่
อืม
มันบ่มีขี้ตมดอกนี่
โดดลงไปดิล่ะ
ลองเบิ่งแหน่ ตมบ่หลายดอกมั้ง
ที่งานมันรอช้าไม่ได้ก็คือถนนเส้นนี้ครับสามเจ้านะผมบอกไว้เลยหกล้อกับสี่ล้อวิ่ง สามเจ้า ถัดหลังนี้ไปก็เป็นงานทอยดินของสิบล้อเสียศักดานะครับ สิบล้อสองคันแล้วก็ซันนี่ สองหนึ่งห้า ทอยดินอยู่เนี่ยบังตัวนี้อยู่ แล้วก็ สิบล้อกับหกล้อที่วิ่งเข้าไปตรงนี้ เข้าไปมาแล้วครับบึนบึนมาแล้ว เป็นชุดของเสียโอ
เดี๋ยวปีมาผูกนอนเนี่ย
มันกินกับเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณ
เขาก็กินยามแลงตัวผู้ใดพาเฮ็ดงาน
ผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับ ที่แต่ว่าดินนะเอื้อนเอาตั้งแต่พุ่นละ โลกขยายแน่ ต้นมะม่วงอีกสามเถียว เอาไปปลูกของมาสั่น
ดินมันดำดีเนาะ
เนาเรียนทีมเดียวเนาะดินดำ
คือตอนนี้ รถเขามันหน่อยรถมันประดันหลายมันจะถ้ารถมาหลายจะสี่คันใหญ่มาดูนี่ จะให้บักอาดนะไปกินงานเที่ยว
หาขั้นนะ
อืม แต่งานมันงานมันมีอยู่
ทุกคนเลยเกี่ยวนะ
หก
ต้องเกี่ยว
อืม หกเจ็ดเที่ยวเนี่ย เอาสิบห้าเที่ยวพอแล้วมื้อนี้ไมโคร
มันเริ่มสวยแล้วเว้ย
อืมไมโครสี่สิบห้าเที่ยวพอแล้วมื้อนี้
มีปัญหา
อืมสี่ปัญหา พี่จะตายไมโคร ใหญ่ขาดหาชิปมือนึง <laughs> โอเคครับ มันรอรถนานกันไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
ยาวไปยาวไป
สวัสดีครับ
หันมาทางนี้นะเดี๋ยว